จะรับผิดชอบใจฉันยังไงคะคุณ ทุกคน โอเคงั้นแค่นี้ดีกว่า เพราะว่ามันมืดแล้ว หนูไม่อยากเปิดไฟ เพราะว่าจะเห็นในรถนะคะ อันตรายด้วย ไว้พรุ่งนี้ไปถึงโรงลิเกหนูจะไลฟ์สดแต่งหน้า เหมือนเดิมนะคะมาพูดคุยมานั่งดูหนูแต่งหน้ากันก็ได้ ถ้าใครไม่ได้ทำอะไรก็มาดูหน้าเวทีลิเกนะคะพรุ่งนี้ วัดอะไรนะ วัดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ อยู่พัฒนานิคม ลพบุรี พรุ่งนี้เจอกันนะคะทุกคนมันมืดแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวหาเพลงฟังก่อนนะ เจอกันน้องฝัน เจอกันกักกี้ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ